เอาละครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Tomนิต พารวยนะ ก่อนอื่นต้องขอพูดไว้ก่อนนะครับผม บางทีเราก็อาจจะอ่านคอมเมนต์แล้วอาจจะทำให้จิตตกหรือว่าประมาณว่าเขาทำให้ไม่สบายใจนะครับผม บางทีครับ Tomนิตก็บ่ได้เก่งคือกันนะครับผม Tomนิต ก็บ่ได้เก่ง เราก็บ่ฮู้ครับว่ามันจะออกเลขหยังครับบ่มีไผฮู้ครับ ก็เลยจะต้องเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่าเราก็ไม่ได้เก่งครับ ถ้าถูกทุกงวด มันก็เป็นไปบ่ได้ดอกครับผม มันอยู่ที่ดวงนำนะครับ ต่อให้เราลงเลขเข้า ถ้าคุณไม่ชอบ คุณไปเลือกตัวอื่น หรือว่าเลือกสายเจาะ เลือกสายรูด มันอยู่ที่ดวงนำเลยครับผม นะ บุญด้วย ทำบุญเยอะหรือยังครับ ก่อนที่จะได้เงินจากเทวดา นะ เป็นเหมือนกันครับ คนลงก็เป็นเหมือนกัน คนลงไม่ได้เล่นหวยนะ แค่ศึกษาแล้วก็มาลง YouTube เพื่อเราอยากได้หารายได้พิเศษ เลี้ยงน้องหมาน้องแมวของเราที่มีอยู่เท่านั้นเองครับ ไม่ได้เล่นหวยด้วยนะครับผมบ่ต้องมีความเครียดที่ว่าหวยบ่ออกอย่างเดียว แต่อันเรื่องได้หวยเสียหวยบ่มีเลยค่ะ เพราะว่า Tomนิต ไม่ได้เล่นหวยครับ ไม่ได้เล่นหวยฮานอยครับ บอกไว้ก่อนนะครับผมนะ บางที่ก็ต้องเอ่ยปากไว้ว่าเราก็ไม่ได้เก่ง คำนวณจากสูตรของห้างเฮาศึกษาจากสูตรของทางช่องเฮาเองนะครับ เพื่อมาลง YouTube เพื่อเราอยากหารายได้พิเศษ เราก็มีภาระเหมือนกัน ก็เท่านั้นเอง อยากให้เข้าใจนะครับผม ว่าเฮาบ่ได้เก่งยาเราก็ไม่สามารถว่าจะทำให้มันเข้าได้ทุกงวดครับ ข้อเดียวนี่แหละครับผม ยังไงเราก็อยากให้มาเป็นกำลังใจให้กันอยู่ด้วยครับผม หรือว่าจะดูเพื่อเป็นแนวทางก็ได้ครับ ว่าตรงกับเลขอาจารย์ดังๆหรือเปล่า ดูเป็นแนวทางก็ได้ครับ ดูผ่านๆนะครับผม ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูช่องเล็กๆของผมนะครับ มา บ่อยากเว้าหลายยายห่างหลังจากที่อาจจะฟังแล้ว บางคนอาจจะไม่ชอบเราก็ได้ครับผมเราก็ แค่อยากบอกไว้ครับผมว่าเราบ่ได้เก่งครับบ่ได้เก่งเฮาก็มาลง หารายได้พิเศษของเฮาครับอยากมีรายได้เสริมบ้าง รายได้ที่หามาจากทางช่อง YouTube เพราะว่าเรา ช่วงแรกๆก็เป็นการกินนะครับ ของช่องนิดแรกๆกินนะครับแต่ว่ากินแล้ว มันอาจจะไม่มีคนดูเลยครับผมเราก็เลยหาวิธีครับ ทำยังไงเราอยากให้มีคนมาดูเรามาชอบเรา ก็ ลงแบบนี้แหละครับเกิดจากการคิดของตัวเองนี่แหละครับผม นะก็อยากให้เข้าใจกันนี่แหละครับผมบางคนอาจจะมีดวงกับเราบางคนอาจจะไม่มีดวงกับเราหรือว่าบางคนอาจจะเลือกซื้อ มันอยู่ที่บุญที่ดวงด้วยครับทำบุญน้ำครับผมนะ ถือเลขกับท่องช่อง Tomนิตแล้วก็อย่าลืมไปทำบุญทำทานนะครับผมหรือว่าจะสนับสนุนทางช่องเราก็ถือว่าเป็นบุญเป็นทานก็แล้วกันครับ เงินเศษเงินจาก การเล่นหวยของคุณนะครับเศษเงิน นะคิดง่ายๆครับการให้มันก็ดีทุกอย่างอยู่แล้วครับ ก็ยังขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันครับมา ล่าหุ้นกันหน่อยพรุ่งนี้จะเป็นล่าหุ้น VIP เนาะถ้าผู้ใดเล่นล่าหุ้น หุ้นก็จะเป็น VIP ถ้าเข้าแล้วก็หยุดครับเล่นแค่4ครั้งพอเตรียมเงินไว้ เตรียมเงินแท่งไว้4ตาถ้ามารอบแรกๆตาหนึ่ง หรือว่าตาสองก็หยุดก็พอถ้าบ่เข้าเฮาก็ไปถึง4ตาก็พอแล้วค่อยมาเตรียมกันเงินไว้อีกพรุ่งนี้สู้กับมันนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับผมบางคนอาจจะบ่คิดแบบนี้ก็ได้ครับ มายี่กีก่อนครับ ยังไม่ได้บอกตัวเลขยี่กีเลย ยี่กีบวกล่าหุ้น พรุ่งนี้ วันเสาร์ รูด2ตัว2กับ7ถ้าชอบ ให้ชอบบนก็รูดบนครับชอบล่างก็รูดล่างรูด2ตัวหมายความว่า ให้รูดเฉพาะล่างหรือว่ารูดเฉพาะบนนะครับผมถ้าบ่เขาตานี่เขาก็ต้องตามเนาะ พรุ่งนี้ก็จะเป็น หุ้น VIP เนาะ2กับ7จัดไปครับล่าหุ้นบวกยี่กียี่กีบวกล่าหุ้น รูด2ตัว มา ฟังผลฮานอยกันสักหน่อยครับฮานอยปกติออก ฮานอยพิเศษออก722ล่างออก93นะหลุดครับ สายหลุดก็หลุดสายเจาะเข้าครับ ต้องขอโทษขอไปกับสายหลุดครับ นี่แหละครับกับบริเก่งเหตุผลครับมันก็ต้องหลุดครับผม ปกติออก723ล่างออก49เข้าครับสายเจาะ49 VIP ออก049มาตัวแดงให้กับบ่ได้เนาะ09เฮา จับ3ตัวกะ4ครั้ง กับว่าเข้า3ตัวอีกครับผมนะ เข้า49อยู่ครับผมสายเจาะ ล่างออกหาหนึ่งครับ เข้า2น้อยเพราะว่ามันออกตัวเดียวกันครับผมนะสายจอก็ยังเข่าอยู่ สายรูดก็อาจจะเจ็บไปบ้างต้องขอโทษขออภัยเพราะเหตุผล นี่แหละครับมาเกริ่นกันไว้ตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วเนาะมาต่อกันเลยครับกับฮานอยประจำงวดวันเสาร์ครับ สายรูดสายวิ่งฟันธงไปที่0ครับ รูด0วิ่ง0พรุ่งนี้ครับผมฮานอย ตัวเน้นครับเน้น03 09เน้นตัวแดงตัวเน้น03 09 0จับคู่ครับ02 07ทวน ขอย้ำ03 09 02แล้วก็07ครับ รูด0วิ่ง0มักบอ ตรงกับ เลขของ ท่านผู้ชมคิดไว้บอหรือว่าตรงกับอาจารย์ ที่ฉันชอบบอนะครับผมเป็นเพียงแนวทางให้นะครับผม เราก็ได้เกริ่นกันไว้เสมอคือว่าการลงทุนก็ต้องมีความเสี่ยง และก็ สิ่งที่พูดไว้ครับ เฮากับมาคำนวณให้เพื่อ หารายได้พิเศษของทางช่องเรากับ นี่แหละครับอย่า พิมพ์อย่างที่แบบรู้สึกไม่ดีก็อย่า ไม่ต้อง บ่ต้องคอมเมนต์ก็ได้เนาะประมาณนี้ครับผม เพราะเราไม่สามารถรู้ว่าหวยมันจะออกเลขอะไรครับมา ถ้ายัง ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเราก็อยากให้อยู่น้ำกันไป อีกนะครับผมนะถ้าผู้ใด ยังมักกันอยู่ถึงบางที คลิปนี้ อาจจะไม่ชอบ Tomนิตก็ได้เนาะที่พูดออกไปเนาะ พูดอาจจะฟังดูบ่ค่อยเพราะนะครับต้องขอโทษขออภัยครับ มา ตัวเด่นครับ2ตัว 0 กับ 3 3 จับคู่ครับ 32 37 39 32 37 39 ตกกันครับ ไปต่อครับผม ตกกัน 27 29 97 ครับ ทวนครับ 27 29 97 กะบ่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะต้องมาลุ้นกันต่อครับ ลุ้นกันไปอีกครับผมกับ ตัวเลขหมุนๆกลมๆ ที่ว่าเลขสั่งหยุดนี่นะครับผมนะ มันเป็นเลขที่ว่าสามารถกดให้หยุดยังไงก็หยุดอย่างนั้นได้นะครับผม มันบ่แม่นว่าตักเอาแบบหวยรัฐบาลเนาะ หวยรัฐบาลก็ยาก หวยลาววัดก็ยาก สรุปคือยากทุกหวยแล้วครับผม มา จับ 3 ตัวครับ 403 603 703 อีกตัวหนึ่งครับ สุดท้าย 903 โอเคครับผมครับ แนวทางนะครับผม อาจจะพูดจาอาจจะไม่เพราะอาจจะฟังไม่ชอบทางช่องก็ขอโทษขออภัยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม เฮาอาจจะมีบ้างที่บางทีเฮาก็เหนื่อย แต่มาบางที่เฮาก็อาจจะมีบ้างที่เหนื่อยแล้วก็นะ มันก็อาจจะเป็นได้เหมือนกันทุกคนเนาะ มันก็ต้องมีบ้างครับผม ก็ยังอยากให้ท่านผู้ชมอยู่ด้วยกันไปอีกนะครับผม เราก็มาลงเพื่อนี่แหละครับ คนเราก็ต้องมีภาระกันเหมือนทุกคน เฮาก็มาหารายได้จากช่องของเราครับ ก็ยังอยากให้อยู่ด้วยกันอยู่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆครับผมนะ